เขาเรียกกันเจ๊ดำเนี่ยเจ๊สามารถบอกได้ไหมว่าชื่อจริงเล่นๆน่ะ
จ้ะ
จะบอกว่า
บอกได้บอกได้บอกได้
ชื่อเล่นจริงๆเจ๊เนี่ย
<laughs> นี่เล่นจริงๆปากดู
นักบอลที่ว่ากันว่าเจ๊ดูแล้วเนี่ยคนไหนที่ดูแล้วแบบโอ้โหดูแล้วขนเจ๊ดำเนี่ยลุกสู้ได้มากที่สุดเลย
ชอบมากชอบจนชีวิตเราเปลี่ยนที่บอกว่าขนลุกสู้ขนลุกเกลียวเนี่ยคือ
BL Store The Talk New Season นำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย เอาละครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับในช่วงของ New Season New Hope ครับฤดูกาลใหม่เปิดขึ้นมาเราก็ต้องมีเรียกว่าความรู้สึกใหม่ๆการลุ้นที่จะเป็นแชมป์และวันนี้คนที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นหัวหน้าแมวมองสตาฟที่น่าสนใจเลยก็คือคุณสุประชัยนั่นเองครับซึ่งคุณสุประชัยอยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีคุณ
สวัสดี สวัสดีคุณอา
พี่ เอไม่ได้
ไม่ใช่พี่อันนี้พี่แซด
อ๋อ
ตัวสุดท้ายเลยสวัสดีพี่วีจ้ะ
สวยเชียวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดีแฟนๆพี่บีแหลมสิงห์ด้วยจ้ะ
ครับ
200
200 วันนี้นี่ปกติผมจะเป็นแขกเขาประจำแต่ว่าวันนี้เขามาเป็นแขกผมบ้าง
จ้ะ ยักหน้ายักเอวเป็นแขกเลย
แล้วเราช่องไหนเราช่อง
ไม่มีสิสิงคโปร์มีแต่คุกกี้
จริงป่ะ
คุกกี้สิงคโปร์มี
นี่เขาเพิ่งไปดู ไบเยิร์นมิวนิก
ใช่
นะครับเอาชนะทีมสำรองลิเวอร์พูลไป 4-3
นำก่อนนะเรา
ก็ดูครึ่งหลังเด้
อ๋อนับครึ่งเดียว
โอ้โหมันเอาไป
อ๋อเปิดไม่ทันในครึ่งแรก
คือดูในครึ่งแรกเก่า
อ๋อ
2-0 นะดู
นิ่มๆนิ่มๆขนมกรุบ
โหแล้ว เคอร์ติสโจนนี่งี้เป็นไงบ้างดูในสนาม
โอ้โห ดี ดีคือดีแป๊บเดียวดีแป๊บเดียวดีครึ่งหนึ่ง
ดีครึ่งเดียวหมายถึงลิเวอร์พูลหรือเคอร์ติสโจน
ดีครึ่งเดียว ลิเวอร์พูลด้วยเคอร์ติสโจนด้วยแต่ลิเวอร์พูลคือพอตัวผู้เล่นมันมีอาการบาดเจ็บอย่างอเล็กซิสแมคลิสเตอร์เขาเลยต้องถอดก็เลยต้องมันก็เลยต้องหมุนเปลี่ยนแล้วอุ่นเครื่องคุณอาอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก
ครับ อย่าไปคิดมากนะ ของเราเป็นไงบ้างอะ
3 นัดติด
<laughs> ชนะหมด
โอ้แพ้รวด
<laughs> เรียบร้อย
ทีแรกจะไม่คิดละคิดตรงมันแพ้3 นัดเนี่ยคุณอา
โอ้โหก็เดี๋ยวเรื่องของแมนยูวันนี้เนี่ยต้องถามเขาเพราะว่านี่ก็คือ
จ้ะ ยินดีเลยพี่บี
สุดยอดอีกคนนึงครับที่หายใจเข้าออกเป็นเอริก เทนฮาก
ไม่แต่ก็เงินทอง
ทุกอย่างหายใจเป็นเงินเป็นทองหมดวันนี้เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าที่เรียกตอนแรกคุณสุประชัยในเรื่องจริงนะครับแกไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เอด้วยนะ
จ้ะ ไม่เป็นชื่อจริงชื่อสุภชัย
ครับ
ใช่เป็น
นามสกุล
หนุมาศ หนุมาศ
หนุมาตนะครับได้ยินตอนแรกก่อนเข้ามาบอกชื่อสุประชัยหนุมานแล้วเรา
ใช่จ้ะ ไม่แปลกคุณอา
น้ำในหูไม่เท่ากันป่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยจนโตทุกคนก็อ่านนามสกุลนี้หมดหนุมานหมดเลย
เหรอพอเสร็จปุ๊บเจ๊ก็ขึ้นเลย
ใช่ มันคือเลย ไม่ใช่รามเกียรติ์
อะไร เนี่ยเจ๊ทีนี้
จ้ะ
เขาเรียกกันเจ๊ดำเนี่ยเจ๊สามารถบอกได้ไหมว่าชื่อจริงเล่นๆน่ะ
จ้ะ
จะบอกว่า
บอกได้บอกได้บอกได้
ชื่อเล่นจริงๆเจ๊เนี่ย
ชื่อเล่นจริงๆ
ถูกไหม
ใช่จ้ะ
ชื่อว่า
ชื่อโจ้
ว้าว อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห
ชื่อโจ้ชื่อโจ้
นึกไงชื่อโจ้วะแก
ไม่ใช่โจ้
โจ้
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 ผิดปากดูดูโจ้
โจ้
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวแต่ยังผิดอยู่ไม่เป็นไรข้ามไปเลยช่างมัน
เสลดเริ่มเต็มคอแล้ว
ชื่อโจ้ที่บ้าน
ชื่อคุณโจ้
พ่อแม่ตั้งให้ชื่อโจ้จ้ะพี่บีแต่ว่าด้วยความที่ตอนเด็กๆอ่ะเราก็เตะฟุตบอลอย่างเดียวเนาะมันก็จะดำดำแบบดำปื๋อเลยอ่ะนี่ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงละ
อ๋อ ครับ อ๋อ นี่ดีแล้วนะ
ดำ <laughs> คิดดูนี่ดีแล้วนะสมัยก่อนมันไม่ดำนะพี่บีมันออกเขียว
อ๋อ อย่างนั้นเลย
<laughs> เขาก็เลยแบบเรียกกันไอ้ดำไอ้ดำแล้วก็ติดมาตั้งแต่ติดมาเลยพ่อก็ชื่อดำเราก็เลยชื่อดำด้วย
อ๋อเหรอ มันติดมาเลย อ๋อโอเคนึกออกแล้วเวลาเด็กๆมันยุนามันต้องเรียกอย่างนั้น
ยุคเด็กๆอะ เรียกชื่อพ่อกันอะไรอย่างงี้แต่พ่อเราก็มีสองชื่ออีกมีชื่อดำแล้วก็ชื่อจอร์ดอีก
ใช่ใช่ เอ้า อ๋อ
มันก็เลยแบบลุงลังมากอะ
เออดีนะ
<laughs> ใช่จ้ะ
เออก็เลยใช้ชื่อเดียวกับพ่อแต่จริงๆเด็กๆเมื่อก่อนเนี่ยอย่างนี่เรียนไปเรียนพาณิชย์
ใช่ก็เพื่อนก็เรียกไอ้ดำมาตลอด อ่าอ่า
แล้วเขาเรียนเนี่ยมีแต่คนจีน
เออ
เรานี่ดำกว่าใคร
อ่า
แต่เขาไม่เรียกดำ
เขาเรียกว่า
เรียกไอโก้ซึ่งตอนแรกเรานึกว่า
อ๋อนึกว่าเท่เว้ย
เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ตอนนั้นยังไม่มาเลยว่าพี่โก้อะ
โกโก้
อ๋อสีเข้มหน่อย
สีเข้มจริงๆเขาเรียกโกโก้แต่ว่าก็จะเป็นแค่ครูเพราะว่าเพื่อนมันไม่กล้าเรียกเพราะเราตัวใหญ่กว่ามันกลัวโดนเตะโอ้
อ่า ตัวใหญ่เราทุบมันเราทุบมัน
ใช่ใช่เปล่าหรอกถ้ามันมาตบเราเราก็วิ่งหนีนะ
อ่า <laughs> สู้คนตายตั้งแต่6 ขวบแล้ว
ถูกต้องพี่โจ้ <laughs> เข้าทางมาเลยทีนี้
เออ เรียกอีเจ๊อย่างเก่าดีกว่า
ได้เจ๊เก่า
จ้ะ
เจ๊ทีนี้
จ้ะ
อย่างพอมาถึงนี่เจ๊เนี่ยก่อนที่เจ๊เนี่ยจะมาบอลเนี่ย
อืม จ้ะ
เจ๊อยู่อะไร
โอ้โห
เจ๊อยู่อะไรมาก่อนโอ้
จริงๆทำมาเยอะมากเลยนะพี่บีนะทำ
ครับ
บริษัท อะไหล่เครื่องจักรก็เคยทำอันนี้ของพี่สาว ไปทำสั่งเขาเรียกนำเข้าให้เขา
โอ้ ไอ้นี่ทำนำออกเปล่า
เพราะเรา <laughs> นำเข้ามาเสร็จเราก็นำเงินออกจากบริษัทเฮ้ย
ดีมาก
<laughs> อันนั้นโจโกงก็คือเป็นบริษัทพี่สาวแล้วเขาก็อยากจะนำเข้าของจากจีนจากอังกฤษจากเยอรมันเงี้ยเราก็พอได้ภาษาบ้างก็ไปดีลให้เขาก็ทำอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไปทำคลินิกเสริมความงาม
ครับ ครับครับ ว้ายตายแล้ว
ว้าย ไปทำอยู่กับเพื่อนเพื่อนเป็นเจ้าของชื่อแอนนาคลินิกทุกวันนี้ก็มีเป็น10 สาขานะ
อ๋อครับครับ
พวกนี้ใครอยากสวยอยากหล่อก็ไปทำได้ก็ไปทำก็ตอนก็ไปเป็นเหมือนไปช่วยเขาพอเพื่อนก็เห็นเราก็
อ๋อ
ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันตอนนั้น
อืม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 
ก็ไปทำอยู่อะไรเงี้ยสักประมาณเกือบ2
ครับ
ปีอะพี่บี
ไปเป็นหมอหรือเป็นอะไร
ไม่เป็นพนักงานนี่แหละ
อ๋อ
รับส่งคนไข้บ้างละเก็บเช็ควางบิล
อ๋อ อ๋อช่วยเพื่อนนะเพื่อนกันเออเออ
คือช่วยเพื่อนอะคืออะไรที่เพื่อนมาไว้ใจเราอะ
ครับ
นี่มันก็ให้เราทำเราก็ไปทำใช่ใช่
โชคดีนะครับที่ออกมาก่อน เลยเป็น10 สาขา
ใช่ตอนที่อยู่ตอนนั้นมาสี่
ใช่ไหม
สี่แล้วจะลดลงเรื่อยๆด้วย
จะลดลงละจะลดลงละโชคดีมากเลย
พอออกมาว่าเออเฮ้ยอาการดีขึ้นทุกวันนี้เพื่อนบอกมึงไม่ต้องมาแล้วนะ
โอ้เจ๊ก็ทำหลายอย่างมากเลย
ก็ทำประมาณนั้นพี่บีแล้วก็ถ้าย้อนไปอีกเป็น10
เออ อืมอืม
ปีตอนนั้นก็เคยไป สมัครเป็นผู้สื่อข่าวฝ่ายต่างประเทศของสยามกีฬา
อ่า
ที่ฮิตมากนะยุคมัน20 ปี
อ่าถูกถูก เออฮิตฮิตใช่ใช่
10-20 ปีที่แล้วใครก็อยากจะเป็นแล้วเขาก็ไม่รับนะเขาก็รับแต่คนในนึกออกไหมแต่ก่อนอะ
ครับ
จนวันนั้นเขาเปิดสมัคร
ไอ้แกเหมือนฉันเลย
สปอร์ตพูล
อ๋อสปอร์ตพูลโอ้รุ่นใหญ่อะเนี่ยสปอร์ตพูล
สปอร์ตพูล เขา
เออ
ก็รับตอนนั้นก็ไปสมัคร200กว่าคน200คนได้ประมาณ
ครับ
เอาคนเดียว
โอ้โห ได้แน่นอน
ไม่ได้เลยคนแรกเลย <laughs> ได้สุดท้ายก็เหลือ 8คนแล้วก็คัดสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นก็เหลือคนเดียวเขาก็เลือกเรา
เออเออ ครับ โอ้ สุดยอดมาก
ในห้องนั้นน่ะพี่บีมีพี่โจ๊กสันทัศน์โจ๊กลาลิก้า
เออ โอเค
มีพี่อูเทโร่
อูเทโร่
มีเฮียเต็กบางจาก
ครับ
มีป๋ายาว
อ่า
<coughs> มี
ปะยาวมันรับคนรู้เรื่องด้วยเหรอ
ก็คุย แล้วก็ชวนดู AV อย่างเดียวเลย <laughs> แล้วก็มี
<laughs>
นายสตาร์ติดแบงค์พี่ก้องมั้ง
อ่าพี่ก้องพี่ก้อง
พี่ก้องแล้วก็
เออพี่ก้องนี่โอเคสุด <laughs> ที่พูดชื่อมาเนี่ย
เขาเป็นคนเลือกเลยเขาเป็นคนเลือก
อ๋อ ก็แสดงว่าพี่ก้องไม่โอเคละ
ไม่โอเคแล้วตามไม่ค่อยถึง <laughs> นี่น้องไง
เออ
เสร็จก็เข้าไปแต่ว่าตอนนั้นอันนี้ก็ความฝันของความจริงเนาะพี่บีเนาะมัน
ครับครับ
ไม่ซิงก์กัน
อ่าใช่ใช่
ความฝันเราอยากทำแต่ว่าณวันนั้นมันด้วยสภาพครอบครัวมันก็ไม่พร้อมที่จะ
อืม
support เรา
ครับ
เราเองก็ไม่พร้อมที่จะแบบเสียสละชีวิตตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าเข้างาน 2 ทุ่มเลิกตี
เออ เพื่อไปตรงนั้น
5พี่บีเนาะงานรอบดึกเนาะ
อ๋อใช่เพราะว่าเป็นหนังสือกรอบบ่าย
สมัยใช่สมัยก่อนมันยังเป็นหนังสือพิมพ์อยู่มันก็จะแบบต้องเข้าเวลานั้นเพราะเวลายุโรปเขาอะ
ครับ ใช่ใช่ อืม
ข่าวมันจะเยอะก็ทำได้อยู่ประมาณอาทิตย์นึงมั้ง2
อืม
อาทิตย์ก็ บอกเขาว่า ไม่ได้จริงขอสละสิทธิ์
อาทิตย์เดียวเองเหรอ
อาทิตย์เดียวเพราะว่าเราลองดูแล้วพี่บีบ้านอยู่พระราม2ไปนวลจันทร์
อาโอ้โห
โอ้โหมันแบบ
โอ้เออเออ
แล้วตอนนั้น เงินเดือนมันหลักพันอะ
ใช่อ่า
เราก็เลยแบบลองเวทลองชั่งน้ำหนักดูแล้วเราอาจจะต้องทิ้งความฝันตรงนี้ไปก่อนเพราะมันมาไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาอะไรเงี้ย
อืมอืมครับ ครับครับ
ก็สละสิทธิ์ไปอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม
สุดท้ายก็มาทำอย่างที่บอกไปก็ทำ บริษัทพี่สาวคลินิกเสริมความงามเล่นดนตรีด้วย
อืมอ่านี่นี่นี่
เล่นดนตรีกลางคืนเล่นดนตรีกลางคืนอยู่ก็เกือบ10 ปีแล้วพี่บี
อืมอืมอืม
แล้วก็จนมาทำเพจตอนนั้นปี2015 16แถวๆนี้มั้งทำเพจชื่อ Bangkok Soccer
ครับ
กับเพื่อน
อืม
แล้วก็ไม่รอด ทำได้อยู่ประมาณ2 ปีกว่า
อืม ครับครับโอ้โหแต่
แล้วก็
นานกันนะ2ปีกว่าใช้ได้นะ
นานเหมือนกันพี่บีแล้วก็สุดท้ายก็หยุดไป
ครับ
แล้วก็ได้มาทำเพจตัวเองเพราะตอนนั้นพอหยุดตรงนั้นอะ
อืม
สารแนไงไปดึงน้องคนหนึ่งมาทำงานด้วย
อืม อ่า
บอกเฮ้ยมาช่วยกันไหมปั้นเพจปั้นช่อง
อ่า
ทำได้เดือนหนึ่งมั้งเขายกเลิกสัญญาเลยก็เลยแบบ
เอา
ชิบผงแล้วทำไงวะแล้วไปรับปากเขาไปแล้วก็เอางี้อะ
โอ้โห โอ้ อืม
ตกกระไดพลอยโจรทำเพจเจ๊ดำเลยแล้วกัน
ตั้งชื่อเจ๊ดำขึ้นมา
เจ๊ดำเลย
ก็คือมาจากชื่อที่เราได้มาตอนเตะบอล
ใช่จ้ะ
และเจ๊
ก็คือจริงๆเราจะตั้งเหมือนอาจารย์เราแหละ
อ่า
คุณอายอโย่ง
ครับ
พี่บอบู
อ่า
พี่ตอโต้ง
ครับ
แต่เราชื่อดำ
เออ
มันก็จะกลายเป็นดอดำ ใช่ไหม
นึกออกละ
ดูไม่ดี
เออ
คนก็จะรู้หมดว่าเราสีเข้มอะไรเงี้ย
ต่อต่อ ใช่เพราะว่ามันเข้มนอกอ่อนใน
ไม่รู้นะมันอยู่ข้างในไม่โดนแดดมันเข้มได้ไงนะ
<laughs> บางทีมันเข้มกว่าข้างนอก มันแปลกตรงนี้เออ
นั่น เราจะคุยเรื่องนี้จริงเหรอ
ครับ
นั่นแหละก็เลยคิดดอดำฟังไม่ดีเลยว่ะ
เออเออ
แล้วเราอ่ะเป็น มีเพื่อนผู้หญิงเยอะคุณอา
ก็เลยเป็นดอขาวไหมวะ
ใช่ก็ ใช่ มีเพื่อนผู้หญิงเยอะแล้วเราก็แบบตุ้งติ้งอย่างเงี้ยเพื่อนผู้หญิงมาเล่นเราอีเจอีเจมาตลอดตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้ว
ครับ อ่าอ่า อืมโอเค
อีเจอีเจแล้วก็เลย
เจ๊ดำนี่แหละวะ
เจ๊ดำแล้วกัน เพื่อนเรียกอยู่แล้วอีเจ๊ดำอีเจ๊ดำแล้วก็ตัดคำว่าอีออกเพราะมันดูอาจจะไม่สุภาพ
เออ อ๋อ โอเคดี
ก็เป็นเจ๊ดำ
ครับ
เราก็เลยตั้งคอนเซปต์ว่าเอางี้ ตุ๊ดดูบอล สั้นๆเลย
คอนเซปต์นี้
ตุ๊ดดูบอล
อืม
แล้วเดี๋ยวไปขยายข้างในเอาว่ามันคืออะไรทุกคนก็จะรู้สึกว่าตุ๊ดดูบอลมันก็คือมึงดูนักเตะหล่อๆสิท่ามึงดูผู้จัดการทีมเท่ๆสิท่า
โอ้โอ้ อ่า อ่าอ่า
เปล่าอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่เราก็ดูจริงๆวิเคราะห์วิจารณ์ได้จริงๆอะไรอย่างงี้คุณอาก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นเจ๊ดำก็ตั้งแต่ปี
อ่า อืม ครับ อืมอืม
น่าจะกันยา 2018
ผมไปเจอเขาตอนที่ลิเวอร์พูลเขามีงาน แล้วก็ <coughs> เขากำลังยืนอยู่กำลังยืนสีกับตากล้องเขา
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็ดีดออกมาสวัสดีครับพี่ปีหนูเจ๊ดำเองนะฮะเออเขามาหนูเลยนะเขาใช้คำว่าหนูเลยนะ
เออ <laughs> คือเขาพี่บีต้องบอกงี้ต้องเท้าความไปต้องบอกแฟนๆพี่บีว่าพ่อน่ะป๊าป๊าเนี่ยเฮียจอร์จเนี่ย
อืมครับ
ที่ไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยไปแล้ว
ครับครับป่าจอร์ด
แกขับแท็กซี่
ครับ
แล้วแกขับแท็กซี่เนี่ยปกติแกจะเข้าบ้านยุคก่อนๆเลยนะก็จะเข้า5 โมง6 โมง
อืม
ช่วงหลังกลับ2 ทุ่ม3 ทุ่ม
อ่า
เอ๊ะพ่ออ๋อขับรถฟังเนี่ยนินทากีฬาโลกสมัยก่อนทุ่มครึ่งใช่ไหม
พ่อผมมาอ้างว่าพ่อ <laughs> ขอโทษ
<laughs> สมัยทุ่มครึ่งใช่ไหมแต่ก่อน
อ่าทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง
ถึง 3 ทุ่มหรือไงสักอย่างที่มีอาตุ่มเทพิทักษ์ด้วย
ครับทุ่มครึ่งสามทุ่ม ใช่ใช่
แล้วก็แกก็ฟังแกชอบมาก
อืมอืม
แกบอกเนี่ยพี่บรีเนี่ยหนูดูเขาเป็นตัวอย่างลูก
เพราะว่าเจ๊ดำเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อชอบ
ใช่ชอบมากชอบมากเขาชอบมาก
ฟังอ่าครับครับ
เขาก็เลยอยากให้เป็นเหมือนพี่บรีเนี่ย
อ่าโอ้เป็นอย่างพี่ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ
แบบโดนอมอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลย
<laughs> ว้าย ชีวิตลำบาก
เขาก็บอกว่าเนี่ย
ไปฟาร์มจระเข้กัน
<laughs> แอบตังในห้องน้ำอยู่แล้ว
โอ้วันดีคืนดีพักผ้ากันอยู่ยังเอาตังค์ที่เราเห็นอยู่ในซองเลยนะ
เหน็บ
สลับตรงนั้น
<laughs>
แล้วสลับไหมรู้ไหม เอาไอ้ซองเยอะกว่ามาให้เราเว้ยแล้วซองบางอ่ะพิษเดินไปคู่ส้วมเจ็บอุ้ยตกใจสลับซองอีกรอบหนึ่งอะไรวะ
อ๋อ ผิด กลับมา
ชีวิต
ก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นพี่บีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่พ่อเขาชอบมากเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ไปฟังเฮ้ย
อืม
ผู้ชายคนนี้มีลูกล่อลูกชนมีและที่สำคัญที่สุดคือพี่บีรู้ลึกรู้จริง
ครับ
เราก็ตั้งเป้าตัวเองไว้แบบนั้นว่าอย่างพี่ๆในวงการพี่บีพี่แจ็คกี้พี่บอบูหรือใครก็ตามเนี่ยเราก็มองเขาเป็นไอดอลว่า
ครับครับ
คุณต้องรู้จริง ถ้าคุณจะเล่นอ่ะคุณต้องรู้ให้จริงก่อน
อืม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 
แล้วคุณค่อยเล่นอะไรแล้วก็จะฝังหัวมาตลอด
ครับก็เลยเป็นที่มาของอันนี้ก็คือตุ๊ดดูบอล
ใช่ ใช่จ้ะ
ให้มันแบบให้รู้กันไปว่าเฮ้ยเขาดูกันอย่างนี้นะ
ใช่เขาดูกันจริงๆนะ
เออ เออ
ไอ้เรื่องหล่อเรื่องกางเกงรัดเรื่องอะไรเงี้ยมันส่วนหนึ่ง
เออ เออ มันเป็นของแถม
ถูกต้อง
อ่า
ส่วนไอ้เรื่องวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าวิเคราะห์หรือว่าดูหรือว่าทำนายทายทักอะไรมันเป็นเรื่องที่เราทำได้
อืม นี่ถ้าดูยุค 80 นี่เป็นลมเลยนะเพราะว่าอะไรไหม
กางเกงสั้น
นักบอลรุ่นนั้นเกงสั้นแล้วไม่นุ่งเกงใน
ใช่
จริงนะเพราะนุ่งทับใน
ใช่ใช่ใช่
รุ่นทันนะที่เตะบอลแล้วมีทับในอ่ะ
แล้วบางทีทับในเนี่ยมันก็ย้วย
อืม
ก็แผ่มออกมาอย่างเงี้ย ก็งงเอ๊ะพกปลาช่อนลงไปในสนามด้วยวะ
<laughs> ก่อนนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่พี่บีจ้ะ
เออนะฮะโอ้คนนี้ได้ความรู้จากเราไปตึมเลยเรื่องปลาช่อนอะไรต่างๆกันนะฮะ
เขาชอบอะไรแบบนี้
เออชอบแบบนี้ทีนี้ไอ้ดำ
จ้ะ จ้ะ
นักบอลที่ว่ากันว่า เจ๊ดูแล้วเนี่ยคนไหนที่ดูแล้วแบบโอ้โหดูแล้วขนเจ๊ดำเนี่ยลุกสู้ได้มากที่สุดเลยตั้งแต่ดูบอลมาเออ
เกลียวเลยว่างั้นเถอะ คือ ต้องย้อนไปช่วงปลาย 80 ตอนนั้นก็เชียร์ลิเวอร์พูลตามพ่อพี่บี
ครับครับ
เชียร์ยุค จอห์นฮุบ
จอห์นบาน
นั่นแหละ
โอ้โห
เอียนปล่อยอ่ะ
เยลัด โอ้ย
นั่นแหละยุคนั
นี่ไม่ได้นัดกันมานะเออ
้ นอ่ะชอบมากพี่บีเพราะว่าพ่อเขาเชียร์แล้วก็เนี่ยเอียนรัตนะลูกนะเบียสลี่โกเป็นก๊อปเบล่ามจะบ้องบ้องนะลูกนะ
ครับ เออ ครับครับ
กองหลังในสตีฟนิโค
อืม
กองกลางเลเฮาตันอะไรเงี้ยเขาก็สอนเราเราก็โอเคแล้วมันเก่งจริงๆยุคนั้น
อืม โอ้เก่งจริง
Red Machine เก่งจริงๆแล้วก็โอ้โหชอบมากชอบ
ครับ อ๋อ
จนชีวิตเราเปลี่ยนที่บอกว่าขนลุกสู้ขนลุกเกลียวเนี่ย
ครับ
มาเจอลีชาร์ป
โอ้โหปีกพระกาฬของแมนยูไนเต็ด
ปี ก เท้าซ้ายของแมนยูไนเต็ดที่
อื ม
หล่อมาก
โอ้หล่อจริงหล่อจริง
หล่อจริงๆแล้วเราแบบ
ลีชาร์ปนี่หล่อหล่อโรคจิตอะหล่อจริง
ใช่ คือเป็นยุค 90 ที่หล่อแบบโดดเด้งจากนักเตะคนอื่นนักเตะคนอื่นบางทีฟันหล่อเงี้ยนักเตะยุคก่อนอะ
เออปีเตอร์เบดลี่อย่างเงี้ย
ฟันหล่อมั่งหน้างุ้มมั่งหรือแบบตัวป้อมๆเหมือนแบบดอนนี่วีแลนแจนโมบี้อะไรเงี้ยยุคนั้นน่ะ
เออเออ อ่า อ่าอย่างนั้นน่ะ อืม
เราก็ไม่อินเนี่ยแต่เราอินฝีเท้าว่าเฮ้ยเก่งว่ะ
อ่าอ่า
แต่พอมาเจอลีชาร์ปปั๊บบอกพ่อเลยพ่อหนูไม่เอาแล้วนะ
อืมอืม
ลิเวอร์พูลอ่ะ
อ่า
หนูเจอแล้ว
อ่าหนูชอบลีชาร์ปอ๋อ
ลีชาร์ป พ่อบอกว่าไอตัวนี้ก็เก่งจริงลูกโอเคไม่ว่ากัน
ครับ เออเออเออ
ก็เลยเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นอ่ะก็เปลี่ยนเอาเชียร์แมนยูไนเต็ดเพราะลีชาร์ป
ชอบทีมนี้ ลีชาร์ปโอ้ยิ่งต่อมาเนี่ยเห็น ไลออนกิ๊กเป็นไง
นะกิ๊กนี่ยังมันฟูไปหน่อยมันฟูไปหน่อย
เฉยๆ พี่เบคอ่ะพี่เบค ขนมันเยอะไปหน่อยนะตะไคร่น้ำสุดขอบฟ้า
ใช่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เฉลียง คือลีชาร์ปเนี่ยมันสะโอดสะองมัน
อืม
ขนาดผมแสกกลาง skinhead ผมมันได้หมด
อ่า ครับ ทรงไหนก็หล่อ
รอดหมดแล้วยิ่งแบบถ้าดีใจแบบเป็นเอ็นวิทเป็นอะไรเงี้ย
โอ้โอ้ อ่าตอนหลังมันมีท่าหนึ่งฮิตมากก็คือท่าเขาเรียกท่าบูกาลี
อ่า
ของลีชาร์ปมันเต้นแล้วพอสุดท้ายจับเอวแล้วก็เด้งหน้า
อ่าใช่ใช่แบบปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเงี้ย
โอ้โหนะ อ่า
ใช่ใช่ใช่
นั่นน่ะถูกใจถูกใจ
ก็ชอบมาตลอดก็เป็นคนเดียวเลยที่ชอบที่เป็นนักฟุตบอลที่หล่อ
อืม โอ้โอ้คนนี้เลย
คนนี้เลยคนนี้เลย
เคยเจอยัง
ยังไม่เคยเจอพี่บี
ลีชาร์ปเคยมาเมืองไทยครั้งหนึ่งนะ
เคยมาตอนที่มาเตะกับโลตัสหรือสักอย่างตอนนู้นงานนู้นน่ะ
โอ้โหตีนเตินไม่บวมมะเตะโลตัส
ไม่ใช่ โลตัสก็ชวนมา
อ๋อ
สักอย่างเนี่ยใช่ไหม
ใช่ โลตัสเชิญลีชาร์ปมากับเอียนรัต
น่ะ
และอีเนี่ยได้สัมภาษณ์เอียนรัตแล้วก็จอห์นหุบของเธอ
จอห์นบาน ตอนนั้นเรายังไม่เจอกัน
<laughs> นั่นแหละ โอ้ยังไม่เจอกัน
นานมากพี่บี
แล้วเขาแบ่งอย่างนี้ว่าชุดเนี้ยถ้าได้สัมภาษณ์เอียนรัตแล้วไม่มีสิทธิ์สัมภาษณ์
อ๋อต้องเลือกคนใดคนหนึ่งก็ไม่แปลกเราเด็กหงเนาะ
คนใดคนหนึ่ง ใช่เราชอบแมนยูแล้วก็เลยเลือกเอียนรัต
แล้วก็ โรคจิตมากเลย <laughs> ซาดิสมากเลยแต่ว่าเคยไปคอมเมนต์เขาใน
ซาดิสซาดิส
IG
ครับ
แล้วเขาตอบ
โอ้เหรอ
อีนี่กรี๊ดแบบตุ๊ดแตกแคปมาลงใน
โอ้โห อ๋อ
Facebook ตัวเองเลยแบบ
ทนไม่ไหว
คือมันตอบโจทย์ชีวิตแล้ว
อ่าพี่ชาร์ป
ชอบมากพี่ชาร์ปชอบมากก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เจอเขา
เครื่องใช้ ในบ้านเนี่ยครับ
ใช่
ยี่ห้ออื่นไม่มีเลย
โอ้
ชาร์ปอย่างเดียวเลย
LG ล้วนๆ
เอ้าทีนี้
<laughs> จ้ะ
พอพูดถึงนี้แล้วพูดใน LG นี่เพิ่งไปเกาหลีมานะฮะ
อืม
อีนี่ไปหลายที่จังเลยไปกินลอดช่องไปเกาหลีไปเกาหลีเนี่ยไปพากย์เกม
ใช่จ้ะ
เจ๊ดำศาสตร์ของการพากย์เกมกับพากย์ฟุตบอลจริงเนี่ย
อืม จ้ะ
มันต่างกันขั้นไหน
ก็ต้องย้อนไปปี 2016 พี่บีตอนนั้น
ครับ
ก็ได้พากย์ฟุตบอลบ้างแล้วฟุตบอลไทยลีกภูมิภาคอะไรอย่างงี้เนาะสมัยก่อน
อืมอืมอ่า ครับครับ
แล้วก็มันก็มีเปิดรับสมัครที่ FIFA ออนไลน์
ครับ
ที่ตอนนั้นยังเป็น FIFA ออนไลน์3อยู่ปัจจุบันเป็น
อืม
FIFA ออนไลน์4แล้วก็เราจะเปลี่ยนเป็น FC ออนไลน์เร็วๆนี้เขาก็เปิดรับสมัครแล้วก็
ครับ
เกมมันต้องพากย์ด้วยวะ
อืม
เราก็คิดอย่างนี้แต่ว่ารุ่นน้องบอกเจ๊เนี่ยไปสมัครเลยรุ่นน้องผู้หญิง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าครับ
เจ๊ไปสมัครเลยเนี่ยหนูเป็นเพื่อนกับหุ้นส่วนเขาแต่หนูฝากอะไรเจ๊ไม่ได้นะหนูต้องไปสมัครเองอะไรเงี้ยเราก็โอเคโอเค
อืมอืมอืม <laughs> มันเป็นเรื่องของเจ๊แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เราก็มันก็แค่แนะนำเราก็ไปสมัครก็ไปออดิชั่น
อืม ครับ
แล้ววันนี้ออดิชั่นพี่บีเราก็พากย์เหมือนฟุตบอลจริงเลย
อืม
แต่มันเร็วมาก
ใช่มันเร็วไง
มันเร็วมาก
ถึงบอกมันเร็ว
ตอนแรกอะเราคิดว่าเอ๊ะก็คงไม่มีปัญหามั้งมันก็เหมือนกันนะฟุตบอล
ครับ อืม
ตัวผู้เล่นแล้วก็คุ้นอยู่แล้ว สุดท้ายเร็วจัดจนแบบโอ้โหเราต้องปรับ พอเข้าไปได้พอเขาบอกโอเคคุณเจ๊ดำผ่านแล้วเฮ้ย
อ่า
ได้ไว้แล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปศึกษาจากพี่ๆที่เขาเป็นนักพากย์ยุคก่อนอย่างพี่แว่นไอพีไทยแลนด์อะไรเงี้ยเขาเป็นอาจารย์เขาก็จะสอนเจ๊จังหวะมาเจงอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะว่าฟุตบอลจริงอะมันจะมี
ครับ อืม ครับ
gap ได้มี dead air ได้
ใช่
มีแบบคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้แต่เกมเนี่ยมันต้องปุ๊บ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 
เออเออเออ ถูกต้องมันเร็ว
เร็วมาก
มันเร็ว
เราก็ปรับตัวอยู่พักหนึ่งสุดท้ายพอเราเจอช่องเจอทางปั๊บมันก็ไปได้พี่ก็
ครับ อืม
เราก็ผสมผสานการพากย์ฟุตบอลจริงๆการบรรยายฟุตบอลจริงๆ
ครับ อืม
กับเรื่องราวตลกโปกฮามุกบ้างนู่นนี่นั่นพลิกสวยครับเสียเซเว่นจ่ายแม่จังหวะนี้มาดิพลิกยิงครับครึ่งชั่วโมงครับยัง 0-0 แล้วก็จบ 90 นาทีครับต้องต่อเวลาพิเศษครับคู่นี้มาร์ค TPP กับทีคีน ยังไม่หมดครับยังไม่หมดแล้วก็เรียบร้อยครับจินกีนทำได้ครับเอาชนะมาร์ค TPP ไป1-0ครับทำให้เฟสแคลนไล่เอนาสปอร์ตกลับมาเป็น1-2 win จ้ะเอารายการเสียบอลแล้วแม่ยังหมุนมาเจอเอาบอลสองไปของใครรายการหมุนมาได้แล้วโอ้โหดูครับล้มลุกคลุกคลานตรงนี้โอ้โห
ตัวมันจะไม่เห็นหน้าตาใช่ไหม
มันถ้าเป็นจอใกล้ๆมันจะพอเห็นอยู่พี่บี
โอเค
เห็นอยู่แล้วก็มันจะมีชื่อข้างล่าง
อ๋อใช่ใช่ใช่เออมันชื่อข้างล่าง
มีชื่อข้างล่างว่าใครได้บอลใครอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายาม
อ่า
mark เอาว่าตัวนี้มันคือใครอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็มีผิดอยู่เหมือนกันแรกๆเพราะมันเล็ก
มันเล็กมาก
มันเล็กมันเล็กมันเล็กแต่ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขมาเรื่อยจนเจอสไตล์ตัวเองว่า
โอ้ ครับ อืม
อ๋อมันคนอยากให้เราเล่นมุกด้วยนะอย่างชื่อกรรมการเนี้ย
อ่า
ในทุกทีเขาไม่เคยมีใครพากย์ชื่อกรรมการมาก่อน
เออ
เราก็ใส่เข้าไป
ครับ
อาจารย์ธนงทวยคงควรคอยอะไรเงี้ย อาจารย์สมทวยควรคอยแดกอะไรก็ใส่เข้าไปอาจาร
<laughs> เออเออใช่ใช่เออมันต้องมีชื่ออย่างนี้
ย์แบบ สงวนชวนดูหมีอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเราก็เป็นกิมมิคแล้วทีเนี้ย
ถูกถูก
<laughs> เด็กๆก็ชอบ
<laughs> ดมหมี ครับเด็กๆชอบหมี
เพราะ ใช่ชอบดูไม่ใช่
เออ
เด็กๆที่เป็น user ของเกมอ่ะ
<laughs> ครับ
ที่เป็น account เนี่ยเขาชอบเฮ้ยใครวะอีเจ๊ดำคือใครวะ
อืม อืมอืม
ทีมงานก็บอกเฮ้ยเจ๊ดำนี้โอเคก็เลยเปลี่ยนตอนนั้นก็เป็นมิติใหม่ในการเปลี่ยนการพากย์เลยว่า
เอาแนวนี้
หลังจากนั้นเอาแบบนี้
โอเค
และใครที่เข้ามาจากนั้นหลังเราก็เอาแบบนี้แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องตลกมากไม่ต้องอะไรคือเป็นตัวของตัวเองแต่
ก็ต้องอย่างนี้ อ่าเอาแบบนี้
เป็น pattern ประมาณนี้
เออ
ประมาณนี้ก็เลยแบบ
ยอดเยี่ยมมาก
ปรับตัวอยู่พักหนึ่ง
ก็16ถึงนี้8ปีนะ
7-8 ปีแล้วจ้ะใช่จ้ะ
8 7 8ปีนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่หลายคนอาจเห็นตลกโปกฮาอย่างนี้แต่เบื้องหลังในการทำงานทุกคนนี่ต้องมีเรียกว่าเตรียมการให้ดีที่สุดนะครับถึงจะออกมาอย่างมั่นใจนะเพราะถ้า
ใช่ใช่พี่บี ใช่ใช่ จริงอันนี้เรื่องจริง
คือใครอยากฮาอย่างเดียวเนี่ยมันทำได้ง่ายมากนะครับอันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ ใช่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 
ทีนี้พูดถึงอันนี้หน่อย
จ้ะ
เดี๋ยวจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่11 12 13
สิงหาคมนี้
ใช่นะฮะงานผู้ชายเยอะที่สุดอีกงานหนึ่งที่เจ๊ดำชอบมากเลยเออ
จ้ะ ชอบ ชอบแล้วก็ไปสารแนไปแจมกับเขาแต่ต้องขอบคุณทีมงานของพี่กล้าด้วยพ
<laughs> ครับ
ี่กล้าที่เขาเป็นคนจัดตลาดนัดเสื้อฟุตบอลมือสองเสื้อคลาสสิกฟุตบอลเชิ้ตอะไรเงี้ยเสื้อบอลทั้งไทยและเทศ
อืม ครับ ครับ
จัดมา 3-4 ครั้งแล้ว
ครับ
ครั้งนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากธนิยะพลาซ่า
อืม
เขาบอกว่าเจ๊ดำเขาดูช่องเจ๊ดำ
ครับ
เขาคงมีช่องอื่นดูมั้งไม่แน่ใจเขาบอกว่าเจ๊ดำเห็นว่ามีรายการเกี่ยวกับเสื้อบอลเห็นเจ๊ดำชอบเสื้อบอล
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า เออเออ
มาร่วมมือกันไหม
อืมอืม
เขาก็อยากจะโปรโมทสถานที่เขาพี่กล้าเองเจ๊ดำเองก็โอเคลุย
ครับ ไปลองดู
พี่กล้าแกก็บอกว่าถ้าไม่ใช่เจ๊ดำแกก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะว่าแกก็มีของเขาอยู่แล้วแกมีที่แกจัดอยู่ประจำอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ครับครับ อ่าถูกต้อง
สุดท้ายก็รวมกันที่ธนิยะพลาซ่า 11-13 สิงหาคมตั้งแต่ประมาณ 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
มีหมดเลยนะครับทั้งกางเกงนอก
ใช่
เสื้อนอก
กางเกงใน
เห็นไหม ไม่มีกางเกงในไม่มี มีหมดเลยเดี๋ยวไปกันนะครับแล้วก็เชื่อว่างานเนี้ยจะถูกใจแฟนบอลแน่นอนสิ่งที่ควรนำไปมากที่สุดไม่ต้องนำเงินสดไปให้เอาบัตรเครดิตไปนะฮะ
จ้า เท่านั้นเลย หรือไม่ก็บัตรเดบิตก็ได้เขามีเครื่องติดเครื่องสแกนอะไรอยู่แล้ว
แล้วก็ สแกนจ่ายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไว
11 12 13 ที่
จ้ะ ธนิยะพลาซ่าลงรถไฟฟ้าศาลาแดงได้เลย
ครับ
เดินทะลุเข้าธนิยะได้เลยหรือว่าจะไปขับรถเองก็ได้มีที่จอดรถกว่า300คัน
ครับผมนะฮะเราเป็นคันที่299แน่นอน
จ้ะ อีนี่ไปไม่ทันคันที่301จอดข้างนอก <laughs> จ้ะ
หรือไม่ก็ อย่าลืมไปกันนะครับและเดี๋ยว เบรกตรงนี้นิดหนึ่งคลิปต่อไปเรามาถามเรื่องว่าใครจะโค่นแมนซิตี้จะใช่แมนยูที่รักเขาหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูจ้ะ ทีนี้การเสริมทีม
จ้ะ
ในซีซั่นนี้
ส่วนตัวยังไม่ว้าวพี่บี
เป้าหมายคิดว่าจะจบที่
เหมือนเดิม
BL Store The Talk New Season BL Store แหล่งรวมผ้าพันคอและของที่ระลึกโดนใจเด็กหนวด เปิดบริการทุกวันพุธพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 14:09 น.จนถึง 19:09 น. ร้านอยู่ในสถานีบริการน้ำมันซัสโกสาขาสาธุประดิษฐ์ 2 ตรงข้ามระหว่างซอยสาธุประดิษฐ์ 20 กับ 22
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
อย่าลืมมาอุดหนุนกันที่ BL Store ซื้อวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ซื้ออีกนะพิทิศเอ้ย
Demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
BL Store The Talk New Season ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID